เดี๋ยววันนี้สองสาวจะพาชมสวนนะครับ วันนี้พี่แตม กับพี่หม่อนจะพาชมสวนนะครับ เอามาเร็ว มาเลยครับมาไป ค่อยๆเดินมา แล้วมีดอกไม้เก็บดอกอะไรมาลีลาวดีเลยลูก
ตรงนู้นค่ะ
ลีลาวดีมา ลีลาวดีมาไม่มียางใช่ไหม ยางแห้งแล้วใช่ไหม ไม่มียางแล้วโอเค มาเลยมาเลยมาเลย
ลุงนี่ไม่ใช่ยางนะมันคือดอกไม้
ดอกไม้แต่มันไม่มี ดอกไม้แต่มันถ้ามันสดใหม่มันจะมียางเหนียวเหนียว
ตอนนี้มันแห้งแล้ว
จ้ะ
เอ้า
เดินมาดีๆเดินมาเดินมา มันมีมะม่วงเยอะมากเลยลูกมะม่วง
โอ้โห ตรงนี้เยอะมาก
มะม่วงเยอะมากเลย มะม่วงเยอะมาก
โอ้ เราเพียบเลย ลุงหนูชอบดอกอันเนี้ย
จ้ะ โอ้ พี่แตมพี่แตม ดอกคูณออกดอกแล้วลูก
โห ถ้าออกดอกมาเยอะๆถ้าปลูกต้นนี้โห
แตมมาดูดอกคูณพี่แตมมาดูดอกคูณ
ว่าเรากลายเป็นต้นไม้เลย
เพราะว่าเราเป็นสวนไงครับ ดอกคูณ โอ้โหดูดิดูดิ ต้นดอกคูณพี่แตมดู พี่แต
แต่
มดูดอกคูณเห็นไหม ดอกคูณดอกคูณ นั่นน่ะดอกคูณ ดอกคูณทางนู้นทางนู้น เดี๋ยวเราเดินกลับให้เดินกลับทางนู้นนะ เอาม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 า มามา เราเดินกลับให้เดินกลับฝั่งทางบ้านรีสอร์ทนะเข้าใจไหมครับ
ตรงนู้น
ไม่ฝั่งนู้น
ฝั่งนู้น
ฝั่งทางนู้น
ฝั่งนู้นยังไง
ฝั่งพระนรัตน์นู่นนะ
ไอ้มัน เรา
เดินไปเลยครับเดินไปเลย ไปดูซิน้ำเต้าออกลูกไหม นี่น้ำเต้าลูกนี่คือน้ำเต้าพี่หมัน นี่คือน้ำเต้านี่ ที่จำเห็นไหมครับ
เหรอ
นี่เรียกว่าต้นน้ำเต้าครับต้นน้ำเต้า
ต้นน้ำเต้า
ดู พวงคาม พวงคามเขาออกดอกแต่ก่อนเป็นสีม่วง กลายเป็นสีเขียวแล้วพวงคามดูสิครับ
กลายเป็นสีม่วงแล้วกลายเป็นสีเขียว
พวงคาม ใช่พวงคามช่วงแรกเป็นสีม่วงแล้วกลายเป็นสีเขียว <coughs> มาดูดอกอันนี้ <coughs> ดอกนี้เหมือนดอกแครเลย <coughs> พี่หม่อนพี่มาดูดอกนี้เหมือนดอกแครเลยแต่ไม่ใช่ดอกแครนะ
โอ้
สวยไหมสวยไหมสวยไหม
สอนแบบ เต็มเลย
ใช่นี่ไงเหมือนดอกแครเลยนะ แต่ไม่ใช่ดอกแครนะครับนี่ ดอกอะไรก็ไม่รู้ เหมือนดอกแครเลย แต่ไม่ใช่ดอกแครนะ ไปนี่ไงทางนี้ จะไปอยู่บ้านร้านกาแฟกัน ที่ร้านกาแฟ ไปฟัง
ร้านกาแฟจะมีสองหน้า
ร้านกาแฟ ที่เมื่อกี้ ที่ลุงบอกว่าให้เดินกลับให้เดินกลับทางนี้เข้าใจไหมครับพี่หม่อน เดี๋ยวไปเล่นข้างบนกับลุงก่อน แต่เวลากลับให้หนูกลับทางนี้นะ เพราะว่าทางนี้มันจะไม่มีหมาเข้าใจไหมครับ เดินไปทางบ้าน
ต้องระวังหมา
ใช่ทางบ้านอานัททางนี้
ร้านกาแฟ
ขึ้นไปทางนี้ขึ้นไปทางนี้
อันนี้ร้านกาแฟ
กาแฟครับ
แต่ว่าคนไม่มี ขึ้นไป